นำภาพมาฝากนะครับ ตอนนี้อาจารย์มาไหว้องค์พญานาคที่วัดถ้ำแจงนะครับ จังหวัดเพชรบุรี นะ ขณะนี้เป็นเวลา สองทุ่มสิบ เอ็ดนาที นะครับ ไม่ค่อยจะมี คนสักเท่าไหร่นะครับ อืม จุดนี้ โอเค ตรงบริเวณนี้ โอ้ย นะครับ อ่า องค์พ่อปู่นะครับ ในยามค่ำคืน นะครับ จะไม่ค่อยจะมีใครมานะครับ ส่วนมากเลยลูกหลานท่านจะมาในช่วง กลางวันเป็นส่วนเป็นส่วนใหญ่ นะครับ